รอแม่งดิรอแม่งดิสวยสวยเดี๋ยวตีให้นั่นแหละตันแล้วตันแล้วแม่งกระโดดใส่กูเฮ้ยมาโดนโอ้โหเด้งแล้วเด้งแล้วเด้งแล้วเด้งอีกแล้วเด้งอีกแล้วโอ้โหพลังคือเต่า ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนเจอมาดิมาดิเอาปะล่ะมาดิมาดิมาดิดูดหรือสู้นะเอ้ยโดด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 ใจเย็นใจเย็นมาดิมาดิมาดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะไปไหนจ้าไปไหนจ้าไปไหนจ้าเป่าติดกำแพงแล้วก็แตกไปสิแตกไปสิ ได้ป้อมเมแตกว่ะเฮ้ยเหลือ2ตัวเหลือ2ตัวฝั่งเราอ่ะกันให้หน่อยกันให้หน่อยโอ้โหลิกเตอร์ลิกเตอร์ อันนี้ตัวเดียวกันไหวปะน่ะเอลสูจะเกิดแล้วเอลสูจะเกิดแล้วกันให้ก่อนกันให้ก่อน ก่อนนอนขอสักดาววะมาเพื่อน น่าจะเล่นง่ายอยู่อ่ะฝั่งมันโล่ขาวทุกตัวเลย เอมิลี่นี่เหมือนเพิ่งซื้อมาแล้วมาเล่น <laughs> น่าจะง่ายอยู่เกมนี้ ฟาร์มแดงก่อนนะเฮ้ยแวบแวบบนแวบแวบว่ะ จะมันเอ้ยมันจะมามันจะมาเอาบูมันจะมาเอาบูกันให้หน่อยกันให้หน่อย โอ้โหแม่งเดินไม่ได้กลัวเลย3ตัวแล้ว3ตัวแล้วกลางกลางเข้าหน่อยกลาง มันมาแล้วมันมาแล้ว ได้ปะได้ปะไล่ออกได้ปะไล่ไม่ได้แย่งเลยไล่ไม่ได้แย่งเลย ไล่มันก่อน ได้ปะได้ปะแย่งได้ปะแย่งได้ปะ แย่งก่อนเพื่อนแย่งก่อนเพื่อน สวยสวย เราไม่ได้ก็ไม่ต้องให้มัน นั่นแหละเอาดิเอาดิห้าวหรอห้าวหรอ เด็กบ้าเด็กว่าเราอยู่ของแถมเราอยู่ของแถม ไม่ได้หรอไม่หนีทันอเมรี่มาดินี่ไงนี่ไงเจ็บดิเจ็บดิเอาอีกว่าเอาอีกว่านี่ไงอีกเม็ดนึงมาดิมาดิมาดิเอาเปล่าเอาเปล่า เอากลางให้โหเราวิวแม่งมากันว่ะ นึงอ้อมไปตัดป่าแม่งก่อน เอ้ยโผล่หมดแล้วโผล่แล้วล่าง1กลาง2บน2เมดจะรอดไหมนะเมด ห่วงนะเมด หลอยป้าอยู่หลอยป้าอยู่ สวยได้ฟ้าแล้วได้ฟ้าแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็นตัดป่ามันอยู่ตัดป่ามันอยู่ตัดกำลังซับ ไปแล้วจ้าเฮ้ยเหี้ยเจอต่อเจอต่อมาดิมาดิเอาปะล่ะลิกเตอร์ลิกเตอร์ช่วยหน่อยลิกเตอร์ลิกเตอร์เอาปะล่ะยี่เราอยู่หลบได้ว่ะหลบได้ว่ะมาเด้มาเด้มาเด้เฮ้ยเยอะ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 เหี้ยมันกระโดดใส่กูแล้วเหี้ย ค่อยเตะกูแล้ว เหี้ยกดเกิดแก้เขินเลยลิกเตอร์ไม่มาสอนอ่ะ คุ้มไหมเนี่ยกูเนี่ย โหโดนตัดปลาอีก เฮ้ยเอมิลี่เข้าเอมิลี่เข้า ulti ให้ดีให้ดีให้เหี้ย ulti อยู่ข้างหน้า โอ้ เอาไปละเฮ้ยเมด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  มาดิมาดิห้าวเหรอซิปห้าวเหรอมาดิมาดิมาดิเอาไปละ เอาไม่เรียกว่านี่ไง skill ทั้งนั้นมาดิมาดิอย่าห้าวนะน้องสวยลิกเตอร์สวย เคลียร์คลิปเคลียร์คลิปเคลียร์คลิปเอาป้อมเอาป้อมเข้าป้อมเข้าป้อมต้องได้แล้วต้องได้ป้อมแล้ว มาดิมาดิกันเปล่ากล้ามากันหรือเปล่า ตัดป่ามันตัดป่ามันตัดป่ามันนั่นแหละเออไล่ไล่ไล่นี่ไงไม่รี่เหรอมาดิมาดิมาดิไอ้น้องเวลแรกอย่าห้าวเวลแรกอย่าห้าว เข้ามังกรเข้ามังกรได้มังกร ต้องแตกก็มังกรต้องแตกก็ตัวนี้เป็นของเราแล้วแหละ ลงล่างลงล่างไฟล่างไฟล่าง เจอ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 เข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อยสวยสวยสวยแม่สวยเชี่ยแม่งอมไอ้สัตว์นี่ไงนี่ไงมาดิมาดิเฮ้ยไม่ดิไม่ดิไม่ดิถอยก่อนถอยก่อน สวยสวย41 41ลุมลุมต้องแตกก็ต้องแตกโอ้โหหลบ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 โอ้โหเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วถอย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  มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เหี้ยโดนโดนโดนกูโดนกูโดนเตะขาป้อมกูโดนกูโดนกูโดน หมันเลยหมันเลย5-2เลยอลิสอลิสไปทำไมอลิสอลิสเข้าไปทำไมอลิส ไม่เห็นเหรอว่าเพื่อนเพิ่งโดนอ่ะโอ้โห ได้ปะได้ปะตายปะตายปะไอ้เหี้ยตายแทนเนาะแม่ โดนว่ะโดนมาดิมาดิเอาดิเอาดิจะเอาแดงพี่เหรอน้องช้าไปช้าไป เอาปะล่ะเวเลสเอาปะล่ะมาดิมาดิ เดี๋ยวขอเคลียร์คลิปบนกันนะ เดี๋ยวมันเอาป้อม มันอยู่เวเลสอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่นี่ไงหลบทันอย่ารู้มากอย่ารู้มากจะมาคงจะมาเกี่ยว อันแน่อันแน่มาดิมาดินี่ไงนี่ไงมาดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะนี่ไงนี่ไงมาดิอ้าว flicker หนีโถนึกว่าจะแน่ มังกรตัวนี้ได้แล้วเนี่ยได้มาเนี่ยเวเลสมาไปดูให้ไปดูให้ไปดูให้เอ้ยมันมาเข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อยนี่ไงต่อไปก่อนนี่ไงอันตีดักหน้าตีดักหน้าเฮ้ยมันโดนใส่กูมันโดนใส่กูล่อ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 มันล่อมันมาดิมาดิอย่าห้าวดิอย่าห้าวดิอย่าห้าวดิมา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 ดิแตกไปดิแตกไปดิโธ่ อย่าห้าวน้องพี่มาสอง ต้องได้ป้อมแล้วแหละต้องได้ป้อมแล้วแหละเอ้ยอะไรมาอะไรมาเอ้ยมันอันตีมาอะไรวะ กลัวเสียป้อมจัด มาดิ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 เฮ้ยโดนกูโดนเตะกูโดนเตะโอ้โหอลิสเอ้ยเพื่อน รอแม่งดิรอแม่งดิสวยสวยเดี๋ยวตีให้นั่นแหละตันแล้วตันแล้วแม่งกระโดดใส่กูเฮ้ยมาโดนโอ้โหเด้งแล้วเด้งแล้วเด้งแล้วเด้งอีกแล้วเด้งอีกแล้วโอ้โหพลังคือเต่า เล่นยากแล้วเกมนี้ ป้อมล่างป้อมล่างได้เอาป้อมล่างคืนให้เพื่อน เดี๋ยวเอาอีกป้อมให้ป้อมสองป้อมสอง มีตัวมาป้ามีตัวมาป้าโอ้โหเมดแม่งมาว่ะ เดี๋ยวมึงโดนล้อขาป้อมเดี๋ยวก่อนนี่อันตีรอเลยนี่ไงมาดีมาดีมาดีเอามาละกลางโล่ทำไมกลางโล่ทำไมเป่าติดกำแพงมาดิมาดิมาดิเอ้ยผลัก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 เขาป้อมผลักเขาป้อมมาดีแตกมาดีขาพี่เอ้ยเดินเลย เอมิลี่9ตาย0แม่งเวลแรกจริงวะมันเพิ่งซื้อมาเล่นหรือมันไปฝึกมาวะ โอ้โห dark แล้วอะ ขอฟาร์มก่อนขอฟาร์มก่อนแป๊บนึงนะเพื่อน เฮ้ยลิกเตอร์ลิกเตอร์ใจเย็นลิกเตอร์วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนเพื่อน อ้อมให้อ้อมให้แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน อยู่กลางใช่ไหมอยู่กลางใช่ไหมเออเดี๋ยวกูดันบนให้กูดันบนให้ อยู่ไว้อยู่ไว้อยู่ไว้ มาขึ้นโอมิอาร์มแล้วขึ้นโอมิอาร์มแล้ว อยู่ไว้นะอยู่ไว้แตกแล้วเอลซูใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน เจอมาดิมาดิเอาปะละมาดิมาดิมาดิดูดเลือดสู้นะเอ้ยโดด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 ใจเย็นใจเย็นมาดิมาดิมาดิเอาปะละเอาปะละไปไหนจ้าไปไหนจ้าไปไหนจ้าเป่าติดกำแพงแล้วก็แตกไปสิแตกไปสิ เฮ้ย กันป้อมได้ปะลอยบนได้ยาวๆกันป้อมให้หน่อยกันป้อมให้หน่อยอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตาย ได้ป้อมเมแตกอ่ะเฮ้ยเหลือ2ตัวเหลือ2ตัวฝั่งเราอ่ะกันให้หน่อยกันให้หน่อยโอ้โหลิกเตอร์ลิกเตอร์ อันนี้ตัวเดียวกันไหวปะน่ะเอลสูจะเกิดแล้วเอลสูจะเกิดแล้วกันให้ก่อนกันให้ก่อน ได้ป้อมได้ป้อมได้ป้อมสวย อยู่ไว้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  เขาป้อมแล้วเขาป้อมแล้วเขาป้อมแล้ว เฮ้ยได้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  หัวร้อนไปดีหัวร้อนไปดีเจอหลอยป้อมมาครับ โอ้โห เสียเปรียบทั้งเกมมาชนะเพราะหลอยป้อม โคตรสะใจอ่ะ ความจริงกูต้องได้ MVP เนี่ยกูเอาป้อมให้เนี่ย
เอาป้อมใช่ไหม